สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กลับมาอยู่กันในช่องคุกกี้นะคะ วันนี้เราจะมาซื้อเมืองกัน เป็นเมืองที่สวยงามอลังการมากล้านแปดเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นเมืองที่สวยที่สุดเลยนะ โอเค นี่ค่ะเราจะซื้อไอ้ตัวนี้ เขาเรียกว่าอันนี้นะ เป็นเหมือน นี่ค่ะชำระเงินสำเร็จ กดรอ สร้าง เรียบร้อย <laughs> หน้าจอมันจะดำแบบนี้กันนะคะ โอ้ my god เหมือน โอ้โห สร้างแล้วค่ะ สุดยอดไปเลย ว้าว ไปชวนสาวๆดีกว่า สาวๆอยู่บ้านเหรอ จะบอกให้นะว่าสาวๆเพิ่งขนย้ายห้องเอง เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ ยังนอนอยู่ใช่แล้ว นี่พวกเธอจะไปแบบสภาพมัวๆแบบนี้ไม่ได้นะทั้งสองคนเลย นี่วันนี้อ่ะอย่าลืมแต่งตัวด้วยล่ะ สาวๆไปกันชั้นสอง โอเคค่ะ ถึงแล้วนะ ชั้นสอง แล้วสาวๆไม่ต้องอาบน้ำแล้วได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวมันจะช้า วันนี้เราจะใส่ชุดเลยนะ เอาเป็นชุดนี้ชุดโปรดเลย นี่ ส่วนเธอก็ใส่ชุดนี้ น่ารักเหมือนกันเอาเก็บเข้าไปในลิ้นชัก แบ็คแพ็คเอาไป อย่าลืมเครื่องสำอางด้วยล่ะ แล้วก็ต้องมีเงิน เรียบร้อย ฉันเสร็จแล้ว แล้วเธอล่ะ
คุณพี่สรวิทย์ แล้วถ้าเกิดว่าเขาเป็นแม่บุญธรรมของท่านวสินทร์ก็เท่ากับสมบัติส่วนใหญ่ของครอบครัว
มีเงินเต็มหลายก้อนเลย ไป Let's go อ้าว อะไรกันเนี่ย เธอนี่ช้าจริงๆเลย
อะไรอ่ะ
แล้วก็ใส่
อ๋อก็เดี๋ยวค่อยกิน
โอเค ไปเลย เยี่ยมก่อน โอเค ลงไปชั้นล่างกันเลย เอ้ยฉันนี่ โอเค
ใจที่จะมาพบพี่
เรียบร้อย เปิดออกมาแล้ว
พี่ไม่เคยเสียพาไปแล้วครั้งหนึ่งพาไม่อยากให้พี่เสียลูก
โอเค อย่าลืมปิดด้วยนะ ไปกันเลย ออกมาแล้วนะ นี่เลย อ๋อกดผิด ไปกัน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  เร็ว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  อือหือ ร้านนี้สวยมาก มีชุดเหมือนที่อยากได้เป๊ะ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 เลย ว้าว นี่มันทำให้ฉันใจล่องลอยชุด ฉันต้อง นี่เลย ถุงแห่งความอิสรภาพ เอามาสองถุง ช่วยถือหน่อยนะสาวๆฉันถุงหนึ่งแล้วก็เธอถุงหนึ่ง ฉันจะใส่ชุดนี้ลงไปด้วยเอาไว้เหมือนกลับไปที่บ้านไปมาร์กหน้านะ แล้วก็ต้องมีอะไรอีกอ๋อนี่ไงมีเบบี เบบีนี้น่ารักมากเลยเอากลับไปด้วย ก่อนอื่นเราจะต้องมีขวดนม ขวดนม แล้วก็ กล่องผ้าอ้อม
ผู้หญิงคนนี้ร้ายจริงๆแต่ยังไงแม่ก็ต้องหาโอกาสเจอพี่วิทย์ให้ได้
โอเค
ตั้ง100 ล้านใครมันจะโง่ไม่อยู่ล่ะคะ
แล้วก็ช่วยถือหน่อยนะ
ก็คุณกำลังถามแต่อยู่นะสิคะ แหม
แล้วก็ต้อง
คุยอะไรกันอยู่เหรอคะ
มี นี่ด้วย มีกระดาษทิชชู่
ไม่นึกเลยนะคะว่าหัวหน้ากลุ่มแอนตี้เมียน้อย จะมาสุงสิงกับเมียน้อยชาวบ้านด้วย ไม่ตาย
นี้ก็ใส่
ขอโทษทีนะจ๊ะ ลืมไปว่าในกลุ่มนี้มีภรรยาหมายเลข2อยู่ด้วย เรากำลังคุยกันค่ะว่าจะบริจาคเงินเท่าไหร่กันดี มานีว่าจะบริจาคสัก300,000คุณพัดล่ะคะบริจาคเท่าไหร่ดี
มาร์คไว้เลยอ้าวให้เด็กมาร์คก่อนไม่มีปัญหา งั้นไปเลือกชุดกันเลยสาวๆ ว้าว my god นี่ก็สวย อยากได้ อ้าวชุด นี้ก็สวยอ่ะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ที่คาดผมนี้ด้วย อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่ไม่เท่าไหร่ นี่ก็ไม่เท่าไหร่ นะคะ เอ๊ะ ไหนเราให้สาวๆลองชุดดูสิ ฉันจะลองชุด นี้นะ เดี๋ยววางของก่อน ชุดนี้เลย ไปเข้าไปลองกัน ไป ทุกคนตะกี้ เผลอเอาไปทิ้งถังขยะ เสียใจ นั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเกม Toca Boca กันใหม่ นะคะ เพราะว่าชุดมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ ทำไมชุดมันหายไปไหน โอ้ชุดนี้ก็สวย งอน เอ๊ะทำไมอ่ะ เนี่ย ฮ่าฮ่า ร้องไห้เลย อันนี้มันก็สวยอยากได้อ่ะต้องเอากลับบ้านอ่ะ แหมแกนี่มันดราม่าที่สุดเลย ไป ดูสิมันมีชั้นไหนอีก เราจะไปชั้น 3ไปกัน โอเค มาถึงแล้วแป๊บหนึ่งนะ สงสัยหน้าจอมันจะค้างนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ อ๋อ นี่ไงพามาถึงแล้วเร็วมากๆ ว้าว My God Oh my gosh เราจะต้องเอาอันนี้เป็นเครื่องบิน สุดโปรด ขอกลับบ้าน <laughs> ขี้งก เอออันนี้คืออะไรอ๋อไม่ ถั่วกระป๋อง กับผัก ก็กลายเป็นอันนี้ ถั่วกับกะ อ๋อ อันนี้ผิด
ถึงทั้งหมดนะคะ
มันพอสิ่งที่คนเขาจะทิ้งก็ไม่ยอมให้ทิ้งเลยทุกคน มันแปลกจัง แต่อันนี้กลายเป็นอ๋อ เข้าใจละ มันเป็นแบบนี้เอง โอ้โห เฮ้ยเราหาแหวนเจออีกอันหนึ่งแล้วค่ะ สุดยอดจริงๆ โอเค ก็น่าจะมีประมาณนี้ละค่ะทุกคน
พี่ต้นจะขอหนูแต่งงานคืนนี้จริงๆเหรอ ทำไมนี้ล่ะ เอ้าคุณลิดา มาทำอะไรตรงนี้คะ
ฉันจะเอาไปทิ้ง มันไม่ยอมนะ ขออภัยนะ นี่คืออะไรหรอ เฮ้ย นี่มัน เธอช่วยไปดูหน่อยสิ มันคืออะไรอ่ะ คีย์การ์ดนี่ แล้วก็กุญแจ มีเหรียญด้วย มีเหรียญด้วยค่ะ เหรียญทอง เจ้านกนี่ มันแอบขโมยอะไรบางอย่าง คุณผู้หญิงสองคนคะรีบมาที่นี่ด่วน นี่ค่ะ ว้าว ว้าว วู้ โห ไปก่อนนะ อยากกลับแล้วเธอ ไปชั้นหนึ่งกัน อยากรู้จังชั้นหนึ่งมีอะไรบ้าง คุ้มจริงๆ ไปกัน มาถึงแล้วค่ะ นี่คือชั้นหนึ่ง ว้าว อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อยนะ นี่เลยคนหนึ่ง
นี่ลูกพี่
สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นรูปที่เราจะเก็บกลับบ้านวันนี้นะคะ ต่อไปก็เธอ วางของนี่ทิ้งซะก่อน
ได้ ถ้าลลิตาจะเป็นของหนูดี
กำลังยิ้มพอดีเลยตะกี้ที่ถ่าย สวยอ่ะชอบนะ อ้าวมันเก็บกลับบ้านไม่ได้อ่ะ ถ้าเดี๋ยวให้เพื่อนคนนี้เขาถือกันก่อนนะคะ ส่วนนี้เราก็เอากลับบ้านเอง มีอะไรอีก อ๋อ นี่ไง ร้านขายโทรศัพท์ ของน่าซื้อทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่ฉันจะเอาอันนี้กลับบ้าน แล้วก็โทรศัพท์น้องหมา
เคลียร์ปัญหากันให้เรียบร้อยก่อนจะเดินหน้าต่อ อย่าทำให้คุณหนูดีเสียใจ อย่าใช้โอกาสนี้แย่ง
โอเค ไปเลยเธอกระเป๋าเธอว่างมาก
มีเรื่องอะไรเหรอคะ ว่าไงคะ มีเรื่องอะไร
แล้วก็
ไม่มีอะไรหรอก
แน่ใจ
ไม่มีอะไร เห็นไหมคะ เราไปที่บ้านค่ะ
แล้วก็จะให้ใครฝากถืออีกอะคนนี้ก็ได้ <sighs> ยังมีอะไรอีกเหรอฝั่งนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ ถอนเงินนี่เอง ร้านขายดอกไม้ โอเค จบประมาณเท่านี้ กลับบ้านกัน เรา เที่ยวมาเยอะพอแล้ว คือของที่เราต้องการน่ะมันเยอะมาก จนต้องฝากคนอื่นเขาถือเลยอะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เอาแบบนี้ เรากลับไปที่บ้าน ตรงนี้กันเลย ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าต้องจะจัดบ้านกันยังไง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ไปดูตอนที่2นะ บ๊ายบาย